สวัสดีครับทุกทุกท่านผมพงพงศ์ครับครับผมวันนี้ พอดี ทางโรงงานเขารณรงค์ให้ไป ให้ ขับมอเตอร์ไซค์ใส่หมวกกันน็อกนะครับ ก็เลย วันนี้ก็เลยไปซื้อ ไปหาซื้อหมวกกันน็อกแล้วก็ พอดีเป็นวันเสาร์พอดีตรงกับ เอ่อตรงกับ ตลาดนัดพระเครื่องวันเสาร์ ขออนุญาตเอ่ยชื่อตลาดนัดพระเครื่องนะครับ ตลาดนัดพระเครื่องพรีเซนเตอร์ครับวันเสาร์ ก็เลยได้พระมาสี่ห้าชิ้นครับผมวันนี้ก็เลยเอาเอามาให้ทุกท่านดูกัน สองสามชิ้นสามชิ้นก็แล้วครับเพราะว่าที่เหลือก็ยังระบุแท้เกไม่ได้แต่ว่าน่าจะเกครับ พระชุดแรกที่ได้มาก็คือ พระนางกำแพงครับ พระนางกำแพง พระนางกำแพง อยู่ในมือผมนี่เมื่อกี้เช็คมาเป็น พระนางกำแพงกุวัดป่ามืดนะครับ เอกลักษณ์เด่นๆของพระนางกำแพงกุวัดป่ามืดนะครับ อันดับแรกเลยนะครับเขาจะมีบล็อกแตก บล็อกแตกอยู่ อยู่ข้างหูซ้ายและหูขวาแต่ สำคัญก็คือข้างข้างหูขวาจะบล็อกแตก ต่ำกว่าข้างหูซ้ายนะ นะจุดจุดจุดที่สมควรจดจำเกี่ยวกับพระพระนางกำแพงกู่วัดป่ามืดนะครับ อ่าเห็นไหม จะมีบล็อกแตก บล็อกแตกทางด้านขวาจะต่ำกว่าบล็อกแตกทางด้านซ้ายไม่ไม่แน่ใจว่าท่านเห็นไหม นะฮะ ทางด้านซ้ายจะสูงกว่านะ คล้ายๆแตกใต้หูกับแตกเหนือหูครับฝั่งฝั่งขวามือนี้จะแตกใต้หูฝั่ง ฝั่งซ้ายมือจะแตกเหนือหูขึ้นไปแบบนี้ เนาะนี่นี่จุดจุดจุดสังเกตจุดหนึ่ง กุสำหรับกุวัดป่ามืดนะครับพระนางกำแพงกุวัดป่ามืดจุดที่สองก็คือฐานฐานที่นั่งอ่ะ ฐานที่องค์พระนั่ง หัว หัวท้ายจะโต แล้วก็ตรงกลางจะเล็กๆนะครับหัวท้ายจะโต ตรงกลางเล็กๆสำหรับกุวัดป่ามืดนะ ส่วนด้านหลังเป็นหลังเรียบครับ ด้านหลังเป็นหลังเรียบ หลังเรียบแบบนี้ พระนางกำแพงกุวัดป่ามืด หลายๆท่าน อาจจะสงสัยว่าทำไม ได้พระมาแล้วรู้จักกุนั้นกุนี้ผมไปเทียบในหนังสือครับ <laughs> ผมไม่ได้อะไรมากมายเลยผมจำไม่ได้หรอกครับผมได้มาแล้วก็รู้ว่าเป็นพระแท้แหละครับแต่ว่า จำกุไม่ได้ คือ เพราะว่าพระนางกำแพงนี่แตกออกมาหลายกุเหลือเกินสี่กุห้ากุครับบางทีจำไม่ได้หรอก พระเป็นพันเป็นหมื่นองค์เป็นสถานที่เนี่ยคือจำจำไม่ได้ อาศัยจากดูในหนังสือนะครับผม ถ้าผมย้ำเนาะพระนางกำแพงกู่วัดป่ามืดก็จะมี เอกลักษณ์ของท่านก็จะมี รอยบล็อกแตก อยู่ใต้หูด้านขวา แล้วก็รอยบล็อกแตกอยู่เหนือหูด้านขวานะ เหมือนกันทั้งสององค์เลยองค์สององค์นี้ได้มาคู่กันให้มาพร้อมกันเลย แล้วก็จุดที่สองก็คือ ฐานที่องค์พระนั่งนะ อ่า หัวกับท้ายจะโตส่วนตรงกลางจะเล็กๆกิ่วๆนะหัวท้ายโตตรงฐานนะฐานเขียงตรงนี้นะฮะ อ่าแล้วก็ลักษณะทั่วไปก็เป็นเหมือนกับพระนางพญาทั่วๆไปก็คือเป็นพระพุทธนั่งปางมารวิชัยขาลาบนะ ครับผมก็มีประมาณนี้สำหรับ พระนางกำแพงกู่วัดป่ามืด องค์ที่สามไปเลยกันแล้วกันนะองค์ที่สามนี่ อันนี้ผมงงผมได้มาแล้วผมงง งงตรงไหนครับเพราะว่า หลวงพ่อเชย วัดบางกระสอบจะมีสองเชยครับผมก็เพิ่งรู้วันนี้ ไปค้นในประวัติเอ๊ะทำไมพระเหมือนกับมีลักษณะเป็นพระแท้แต่ว่า นั้นทำไม เปิดเว็บไซต์ เว็บหนึ่งก็พระก็แบบหนึ่งพอมาเว็บหนึ่งก็แบบหนึ่งอ๋อผมเพิ่งรู้ว่าพระหลวงพ่อเชย วัดบางกระสอบเนี่ย เขาจะมีเชยหนึ่งเชยสองเออผมก็เพิ่งรู้นะครับเชยหนึ่งเชยสอง อืมผมก็เพิ่งรู้นะครับ หลวงพ่อเชยวัดบางกระสอบ อยู่ในมือผมนี้เป็น หลวงพ่อเชยสองนะครับวัดบางกระสอบสร้างตามประวัติเขาบอกว่าสร้างมาเมื่อประมาณปีสองพันสี่เออสองพันห้าร้อยนะครับ ประมาณนะฮะโดยประมาณสองพันห้าร้อย ส่วนพิมพ์ที่อยู่ในมือผมนี้เป็นพิมพ์หลังขัดเงาหลังขัดเงา แต่องค์ที่ในมือผมนี้ไม่ได้ขัด ส่วนเหมือนเดิมครับผมได้มาผมก็ล้างหมด ล้างล้างพระ ก็คือมีดินติดก็ล้างพอล้างเสร็จคราบลักคราบอะไรที่ติดอยู่ดั้งเดิมหลุดหมดเลยเออ หลุดหมดเลยนะครับ หลวงพ่อเชยวัดบางกระสอบสองนะครับ หลวงพ่อเชยวัดบางกระสอบสองนี่ตำตำหนิก็เอ่อ ที่ ที่สมควรจดจำก็คือเอ่อ ตรงปลายเท้าด้าน ด้านขวามือขององค์พระครับปลายเท้าจะมาโผล่ที่ด้านซ้ายนะครับปลายเท้าด้านขวาจะมาโผล่ที่ด้านซ้ายส่วนใหญ่จะมักมีเอ่อ รอยรอยบล็อกชำรุดตรงนี้นะ มันจะมีเล็กมีใหญ่มีอะไรไม่เท่ากันนะครับตรงเนี้ย จะมีรอยบล็อกชำรุดตรงนี้นะครับ จะมีเอาแต่แต่ขององค์ในมือผมนี่น่าน่าจะเป็นการกดพิมพ์กดพิมพ์ท้ายๆแล้ว รอยบล็อกสึกตรงนี้จึงจึงใหญ่ ใหญ่แล้วเขาก็เอาเอาอะไรสักอย่างไปกดกดกดลงนะ ตรงนี้หลวงพ่อเชยวัดบางกระสอบสองนะองค์นี้ ครับผมก็มีประมาณนี้นะครับในการ ถือว่าไม่ได้ตั้งใจไปไปเช่าพระหรอกครับไปไปซื้อ ไปซื้อหมวกกันน็อกแหละแต่พอดี ตลาดอยู่ตรงข้ามกันก็คือตลาดพูนทรัพย์อยู่ตรงข้ามกับตลาดพระเครื่องพรีเซนเตอร์ครับ ก่อนก่อนจะซื้อหมวกก็เลยเดินไป เยี่ยมชมตลาดหน่อยก็เลยได้มาได้พระมาประมาณ สี่ห้า องค์ก็ระบุแท้ได้ก็ประมาณก็ประมาณนี้ครับสามองค์อีกสององค์ก็ จับมามั่วๆ ครับผมวันนี้พอแค่นี้ครับสวัสดีครับ